ที่นี่ลำบากมากไม่ใช่มีเงินเยอะแยะจะไปส่งให้หนูเหนื่อยมากนะคะ
ว่า
อย่าใช้เงินมาก
เออ อย่าคิดว่า
อย่าฟุ่มเฟือย
ใช่ อย่าฟุ่มเฟือย อย่าใช้เงินเยอะ อย่าคิด
สงสารคนที่นี่
อย่าสงสารคนที่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Channel นะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ special อีกสเปอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่พี่เต้กับหมาม้ามาฉลองวันเกิดกันนะ ตอนปีนี้ก็ครบรอบน่าจะ สี่สิบหก ปีแล้วนะฮะก็ก็เลยพาหมาม้ามาช้อปปิ้งแล้วก็มาเดินดูอาหารฮะ และเดี๋ยวเราก็จะไปกิน เอ่อหมาม้าอยากกิน lobster เต้ก็เลยจะพาหมาม้ามาไปหม่ำ lobster กันแล้วก็ไปกินหอยกัน ซึ่งเดี๋ยวจะมีแม่กุ๊กไก่กับลูกๆเขามาด้วยจริงๆเนี่ย เทปที่เราอัดเนี่ยเป็นหลังเทศกาล Thanksgiving คือเมื่อวานนี้เราก็ไปกินแมคโดนัลล์กันเนาะแล้วก็นั่งเมากับพี่เบิร์ดนะฮะแล้วก็กุ๊กด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศ อันนี้เป็นห้างในย่านโพโตแมกนะคะ ก็คือเนี่ยมาแต่ได้ไหมที่ซูชิเนี่ยอันนี้ก็เป็นซูชิตอนนี้นะก็จะมีแบบซื้อไปกินลองของก่อนได้เนาะนี่ก็จะเป็นซูชิที่น่ากินมากเลยดูดูได้เลย ราคาก็ไม่แพงด้วยนะ
อุ้ยแปดบาทกว่าเนาะ
ใครบอก
อืม
เออแปดบาทโอเคอันนี้ดีกว่าไหมมีกุ้งเนี่ยกินเล่นๆนะ อันนี้ให้หมอมากินเล่นก่อนที่จะไปกินของของของแบบว่าอะไร
อัน อันนี้
แล้วแต่นี่มาไหมเนี่ยเออเนาะเหลือเหลือเป็นกุ้ง อันนี้ดีกว่าถูกด้วยสิบบาทสิบบาทเองราคาไม่แพงนะเนี่ย เรามาซื้ออย่างเงี้ยไปนั่งกินกันได้เลยนะ เนี่ยถูกด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะตอนนี้เราก็เราก็ไปเดินดูของกัน แล้วก็คือสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นอยากจะฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็ถึงลูกๆคนไทยที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างหม่าม้าเนี่ยมีประสบการณ์ก็คือเคยทำงานร้านอาหารมาก่อน อยากให้หม่าม้าฝากไปถึงลูกๆที่อยู่เมืองไทยที่แบบว่าบางคนเนี่ยชอบใช้ชีวิตแบบหรูหราเพราะเข้าใจว่าพ่อแม่ตัวเองเนี่ยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วมันสบายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่าลำบากแค่ไหนให้หม่าม้าบอกบอกไปถึงแบบเด็กๆที่อยู่ที่เมืองไทยว่าเวลาส่งเงินไปให้ลูกๆใช้อยากให้แบบลูกๆแบบประหยัดเงินหรือเปล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็ต้องประหยัดแหละเพราะพ่อแม่ที่นี่อยู่ที่นี่ลำบากมากไม่ใช่มีเงินเยอะแยะจะไปส่งให้หนูเหนื่อยมากนะคะ
เออคนทำงานที่เนี่ยเหนื่อยเนอะคนทำงานร้านอาหารนะคะครัวเนี่ยต้องยืนอย่างต่ำนะสิบสองชั่วโมงเนอะ
อืม เหนื่อย
แล้วกว่าจะไปกลับมาเล่าช่วยแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นฟังหน่อยเผื่อจะเป็นอุทาหรณ์ให้เด็กๆว่า
อย่าใช้เงินมาก
เอออย่าคิดว่า
อย่าฟุ่มเฟือย
ใช่อย่าฟุ่มเฟือยอย่าใช้เงินเยอะอย่าคิด
สงสารคนที่นี่
สงสารคนที่นี่ด้วย เพราะว่าไม่ใช่ว่าเออมีพ่อมีแม่บางทีเด็กบางคนนะคิดว่าตัวเองอ่ะมีพ่อมีแม่อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่นะคะ อยากให้สงสารคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะ คนที่อยู่ที่เนี่ยกินข้าวที่เป็นแม่ครัวนี่ต้องทำไงนะมากินข้าวกับข้างถังขยะใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่มีเก้าอี้นั่งมีนั่งอยู่ถังขยะ
เออต้องนั่งอยู่บนบริเวณถังขยะนะ ไม่ใช่ว่าชีวิตจะสบายอะไรอย่างเงี้ยคือทุกบาททุกสตางค์ที่เขาให้คุณเนี่ยเขาให้ด้วยความรักนะ ต้องตั้งใจเรียนแล้วคือไม่ใช่แบบว่าอยากจะขออะไรก็เอา iPhone เอยอะไรเอยคนที่เนี่ยเขา save เงินทุกบาททุกสตางค์ข้าวเนี่ยเขากินฟรีเพราะว่าอยู่ในร้านอาหารเนี่ยเขากินกันฟรีใช่ไหมเมื่อก่อนเข้าใจว่าหม่าม้าอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา โหยส่งไปทีเนี่ยดอลลาร์ห้าสิบบาทสมัยนั้นน่ะหลายสิบยี่สิบกว่าปีก่อนน่ะพี่ก็ใช้ใช้ชีวิตแบบนั้นเหมือนกัน และพอพี่มาอยู่ที่นี่มารู้ว่าคนที่เนี่ยเขาลำบากมาก พี่รู้สึก เป็นบาปในใจนะ อันนี้พอเรามาใช้ชีวิตจริงเวลาหม่าม้าเล่าให้ฟังเนี่ยเรารู้สึกงงมากคือม้าต้องเดินผ่านหิมะใช่ป่ะ แบบ
ต้องฝ่าหิมะหนาวหนาวเดินไปที่ทำงานมันไกล
อืม
มันเดินเดิน เดินไกลมากก็ ไม่รู้จะเปรียบยังไง
ม้าบอก <laughs> ไม่รู้จะเปลี่ยนพี่เต้บอกเลยว่าอุณหภูมิที่เนี่ยเวลาหนาวอ่ะหนาวลบสิบสององศาลบสิบองศาคุณลองคิดดูดิแม่คุณอ่ะถ้าเกิดคนไม่มีรถรับส่งนะเขาจะเป็นไงเขาต้องไปรอรถเมล์นะแล้วแม่แม่ที่เป็นเจ้าแบบทำงานส่งเงินไปให้ลูกๆใช้ที่เมืองไทยนะเขาก็จะบอกว่าเวลามันขอมันของ่ายๆนะมันไม่เคยคิดเลยมันไม่คิดถึงใจเราเลย คือ อันเนี้ย เตือนสตินะคะเพราะ บาปมันมีจริงและนั่นเป็นผลกรรมทำให้พี่มาอยู่ที่อเมริกาแล้วต้องมีชีวิตที่แบบจะดีก็ไม่ดีอ่ะจะร้ายก็ไม่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องมารอใบเขียวผ่านแม่เนี่ยเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็บาทที่แม่ส่งไปอ่ะคุณควรคิดให้มากว่าคุณต้องใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดอย่าฟุ้งเฟ้ออย่าแบบ แล้วเลิกไปเลยนะกับเพื่อนที่มองเราหรือว่ากับตัวเราเองที่เราพยายามจะสร้างแบบทัศนคติที่ผิดๆว่าโอ้ยครอบครัวฉันอยู่อเมริกาฉันสบายฉันใช้เงินได้ได้อันนั้นไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าอย่างบางคนที่รวยจริงๆอันนี้เราไม่ที่เป็น millionaire เรื่องนึงนะแต่ใครที่แบบมีพ่อแม่ทำงานร้านอาหารหรือแม้แต่เป็นเจ้าของกิจการเขาก็เหนื่อยลูกคือยิ่งเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่คือต้องคิดถึงอะไร วิธีการทำงานต้องประสานงานต้องคอยดูลูกนงลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยคือมีปัญหาคิดร้อยแปดพันอย่างนะคะคนบางคนก็แบบว่าประมาณที่ว่ามาอยู่ที่นี่ ก็ทำเงินไปสิอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆเนี่ยตามกฎหมายที่เนี่ยเขาทำงานกันแค่ประมาณแปดชั่วโมงต่อต่อต่อวันนี่ก็จริงแต่คนทำงานในร้านอาหารน่ะไม่ใช่นะคะบางคนเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่แล้วเขาทำงานกันน่ะตั้งแต่เปิดร้านสมมติเข้าร้านสิบโมงครึ่งกว่าจะเลิกร้านเนี่ยบางสมัยก่อนน่ะยิ่งยุคหมาเนี่ยยิ่งแล้วเลยคือสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะตอนนี้ยังเดี๋ยวนี้ร้านอาหารหลังจากมีโควิดเนี่ยยังดีหน่อยนะก็คือเลิกสามทุ่มเวลาพี่เต้ไปรับหมาเนี่ย พี่สงสารแม่ตัวเองอ่ะพี่ไม่พี่ไม่สามารถที่จะเอาภาพเพราะว่าการถ่ายภาพในร้านอาหารเนี่ยเราต้องไปขออนุญาตเจ้าของร้านนะคะเพราะจริงๆมันก็เลยเราเลยไม่สามารถที่จะอะไร unseen ภาพถ่ายคนทำงานร้านอาหารได้คุณคิดดูกระทะเนี่ยใบหนึ่งอ่ะเออสิบสองนิ้วอะไรเงี้ยใบบัวกระทะใบบัวใหญ่ๆเงี้ยเวลาผัดเนี่ยเหนื่อยมากเวลาล้างกระทะก็เหนื่อยมาก ผลสุดท้ายคือหลังของแม่เรานะคะขาของแม่เรานะคะเพราะฉะนั้น คนที่แบบมีครอบครัวอยู่ที่นี่ทุกครั้งที่คุณใช้เงินให้คิดถึงใจคนที่เขาส่งคุณมาส่งเงินให้คุณใช้ที่ประเทศไปให้คุณใช้ที่ประเทศไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่เต้ฝากไว้แล้วกันเพราะวันนี้ถือว่าเป็นวิดีโอดีๆนะฮะแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอตอนหนึ่งที่เราอยากจะมาแชร์ ใช่นี่น้ำมันมะกอกที่พี่เต้อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยอย่างแม่พี่อย่างเงี้ยมาม่าอย่างเงี้ยมาใช้ชีวิตที่เนี่ยเกือบยี่สิบปีกับพี่สาวแล้วแกก็ไปทำงานร้านอาหารนะส่งเงินไปให้พี่ใช้ที่เมืองไทย ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกเราไม่เห็นภาพหรอกจนกระทั่งเรามาอยู่ที่นี่ยาวๆแล้วเราก็แบบว่ามาเห็นโอ้โห แม่เราต้องมาลำบากแบบนี้หรอเราเราน้ำตาไหลเลยนะเรารู้สึกเราแบบ บรรดาแม่แม่พี่เต้ที่อยู่ในร้านอาหารที่เรารักและเคารพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่เป๊ปแม่นีอะไรเงี้ยเวลาเห็นเห็นเออ เวลาเห็นใครแบบว่าส่งเงินไปให้ลูกแล้วคุยกับลูกแล้วลูกขอนู่นขอนี่แล้วแบบแกเหนื่อยอะไรเงี้ยเรารู้สึกสงสารมากเราก็คิดว่าโหยดูสิเหมือนมาม้าเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้น เราจะไม่ทำให้ คืออย่าทำให้พ่อแม่หนักใจอะค่ะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็คือ คลิปวิดีโอนี้มันก็จะเปิดในช่วงปีใหม่อะเนาะแต่เราก็ไม่ได้อยากดราม่าแต่เราฝากถึงทุกคน ลองเอาวิดีโอนี้นะคะไปให้บุตรหลานคุณดูนะคะแล้วฝาก ข้อมูลตรงนี้ เพราะเราใช้ชีวิตที่นี่จริงๆเรารู้ว่าคนที่เนี่ยลำบากแค่ไหนและเรา แล้วแรงกดดัน pressure เยอะแยะนะคะถ้าทำอาหารไม่สวยหน้าอาหารไม่สวยคนตีกลับมานู่นนี่นี่นั่นคนที่เป็นแม่ครัวเนี่ย รายได้ไม่ได้เยอะเท่าเซเวอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเขาจะหาเงินส่งไปให้คุณได้เนี่ยเขาเหนื่อยมากไหนเขาจะต้องเช่าบ้านเนี่ยเขาจะต้องเดินทางค่านั่นแต่เขาต้อง save money ส่งไปให้คุณเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณที่อยู่ที่ไทยนะ จงเป็นคนดีนะคะจงใช้เงินอย่างประหยัดและรู้คุณค่าทุกบาททุกสตางค์
ตอนยี่สิบปีน่ะ ก็มาเจอแม่ครัวคนหนึ่งคนเนี้ย อะไรอ่ะ เขาเขามาอยู่ในร้านเนี้ย แล้วมามาทำงานเป็นแม่ครัว
เขาเป็นครูเขาเป็นครู
เป็นครู ครูสอนเด็กเล็กอ่ะ แล้วพอพอมาเขาก็ มาทำพวก
ขนมจีบ
มาทำจีบมาทำไอ้ไอ้
พวก
อะไรอ่ะ
ขนม
ไอ้ไอ้ไอ้กะหรี่ปั๊บอะไรพวกเนี้ย
เยอะแยะนะ กับเรียนแบบนี้เออ
และเสร็จแล้วแกส่งลูกแกอายุห้าสิบกว่า
ลูกห้าสิบ ยี่สิบปีที่แล้วลองคิดดูดิตอนนี้ลูกเขาเท่าไหร่ลูกตอนนี้น่าจะต้องตายแล้วเจ็ดสิบ
ลูกก็ต้องตายแล้วล่ะฉันว่าตอนนี้ก็ตายละป้าคนนี้ก็ต้องตายแล้วล่ะ
ตอนนั้นน่ะ
มาขอเงินนะ แกต้องไปส่งเงินบางทีเงินแกยังไม่ออกแกต้องไปยืมข้าง
ส่งไปเมืองไทย ใช่
คนทำงานด้วยกันนะ ส่งเงินไปให้ลูก
ส่งเงินไปให้ลูก แล้วลูกอยู่ที่ไทยอายุห้าสิบอะไม่คิดจะทำมาหากิน แล้วลูกก็มีลูกอีก
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เพราะคิดว่าแม่ตัวเองอะอยู่อเมริกาแล้วสบาย
ทุกคนคิดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
จริงๆ
ทุกคนที่ทำงานที่อเมริกาคือลำบากทุกคน
อืม จริง
ไม่ได้ทำงานสบาย
ๆจริง ๆ
แล้วแกเสร็จแล้วพอตอนหลังนี้เจ้าของร้านเขาก็ให้แกกลับไง แกก็จะไม่ยอมกลับเขาบอกไม่ได้ต้องกลับเกิดจะมาตายที่นี่
เพราะแกแปดสิบกว่าแล้วอะ
เขาจะเดือดร้อนเพราะมันมันเป็นคนเป็น
ช่วงนี้แบบ อืม
เป็นพวกโรบินฮูดไง
อืม
แกเลยซื้อตั๋วเครื่องบินให้กลับไง
ส่วนใหญ่เนาะมาเนาะคิดว่าแต่คนอยู่ที่นี่มีตังค์ใช่ไหม
ไม่ว่าคนอยู่ที่นี่หาเงินได้เวลาไม่มีก็โทรมาเอา
อืม ตรงเนี้ยลำบาก
แต่โทรมาแล้วก็ต้องส่งไปเขาไม่รู้ว่าคนที่นี่ลำบาก และแม่ครัวนะนั่งกินข้าวไม่มีเก้าอี้ให้นั่งต้องไปนั่งบนถังขยะ
เออ สมัยก่อน
ป้าจอกอ่ะเออ ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะแกจะกินข้าวนะนั่งอยู่บนฝาฝาถังขยะนั่งกินกันสองคนสามคนนั่งกัน
กับข้าวได้กินฟรีก็จริง แต่ว่าก็ลำบาก ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ดีนะคะ ช่วยกดไลค์ให้เราด้วย และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ใช่นะคะ ช่วยกดแชร์ ส่งต่อไปให้ลูกๆหลานๆคุณที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ เผื่อที่เขาจะได้รู้สึก แล้วก็เข้าใจในหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ อันนี้จากใจหม่าม้าฝากถึงลูกๆทุกคนด้วย ว่าหม่าม้าลองฝาก ถ้าเกิดใครเป็นเด็กดีก็ขอให้เจริญเจริญนะ ให้หม่าม้าอวยพรค่ะ พ่อม้า ให้หม่า
ก็ตามนั้นละจ้ะ
นะ
โชคดีนะจ๊ะ
โชคดีนะ อย่าลืมนะ ใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็รู้จักคุณค่าของเงินนิดนึง เพราะเราไม่อยากเห็นใครนะคะ ทำผิดพลาดเดินซ้ำรอยพี่เต็กนะคะ เพราะว่าก่อนพี่เต็กก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหมือนกัน และเราก็รู้สึกว่านั่นน่ะคือบาปกรรมของเรานะคะ ก็วิดีโอนี้เพื่อจะส่งต่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ